โควิด สิบเก้า เข็มแรกกันอย่างคึกคักเลยละค่ะ หลังจากที่เปิดให้เลือกสูตรวัคซีนเองได้ค่ะ ไปดูบรรยากาศการรับวัคซีนที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะ ก็มีประชาชนทยอยเดินทางมารับวัคซีนเป็นจำนวนมากค่ะ โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ขจรศักดิ์นพคุณ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ระบุว่าจุดฉีดหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้ารับวัคซีนเข็มแรกแบบ walk-in นะคะ สามารถเลือกสูตรวัคซีนเองได้ ซึ่งสูตรไฟเซอร์กับไฟเซอร์เนี่ยก็จะเปิดให้ฉีดวันนี้เป็นวันสุดท้ายตามนโยบายของจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากค่ะ ซึ่งวันนี้มีการฉีดวัคซีนสูตรไฟเซอร์และไฟเซอร์จำนวน ห้าร้อย โดส มีประชาชนมารับวัคซีนทั้งหมดกว่า สองพันสามร้อย คนค่ะ
ประชาชนก็มาเยอะเลยครับ ทุกที่ผมเข้าใจว่าไปเยอะหมด อย่างของที่เราเนี่ยเราเปิดหลังจากเป็นไฟเซอร์ไฟเซอร์เนี่ยเราเปิดวันพุธนะครับที่ผ่านมากับวันศุกร์นะครับวันพุธก็มีมีประมาณ หนึ่งพัน คน วันนี้เราก็รับมาอีก หนึ่งพัน คนตามนโยบายของจังหวัดที่ให้เราฉีดทั้งหมด สองพัน เข็มครับครับ
ขณะที่ประชาชนที่มารับวัคซีนได้ระบุนะครับว่าแนวทางการให้ประชาชนเลือกฉีดวัคซีนได้ตามที่ต้องการถือว่าเป็นแนวทางที่เหมาะสมครับและอยากให้จังหวัดดำเนินการในลักษณะดังกล่าวต่อไปเดี๋ยวไปฟังเสียงของประชาชนกันต่อเลยครับ
มาตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะ แล้วก็มาฉีดวัคซีนแอสตราเข็มแรก
ควรจะมีอย่างนี้ตั้งนานแล้ว เนาะให้ให้เขาได้มีสิทธิ์เลือกกันก่อน อืม เพราะว่ายังไงเขาก็ เขาก็ต้องดูผลของวัคซีนกันอยู่แล้วเนาะ
รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มแรกได้แบบ walk-in โดยเลือกสูตรวัคซีนเองได้ สาม สูตรค่ะ ก็คือ ไฟเซอร์ ไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ และ ซีโนแวค แอสตราเซเนกา ค่ะ ซึ่งจุดฉีดวัคซีนที่เปิดให้ประชาชนเข้ารับวัคซีนสูตร ไฟเซอร์ ไฟเซอร์ นั้น ที่ก็สามารถไปไปรับการฉีดวัคซีนได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีน ห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต ห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ และโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ ได้จนถึงวันที่ หก ธันวาคมนี้นะคะ